ไปทุกคนมื่อนีแอนสิพาไปเบิรงอันต้นนันที่เขาเจ้าปลูกอันเฮ็ดน้ำมันเะอ่อนเขาเจ้าเอาอันแกนมันไปเฮ็ดน้ำมันนะก่อนอื่นหมดก็สบายดีทุกคนก่อนที่เขาไปเบิ่งอันต้นอันเขาเจาเฮ็ดน้ำมันหันแอนเินเอาเกลือมาซักก่อนเด้อทุกคนนั่งยุลลาดีขึ้นไปขึ้นมาก็เอาเกลือมาซักก็น่าดีย่งดอกตอนมั่นฮะทุกคนเอ้ยฟากรดแดแดดสินะแอนก็เลยว่าเอาเกลือมาซักก็น่าแดีที่จริงฟากรดเด็ดไล่มือเลยแต่ว แดดกับแดดบุหอนปันไดเดาดว่าทุกคนเองเป็นแดดอุ่นๆฮะนะแม้ว่าแดดบวกกับอันลมหนาวฮะนะทุกคนเอ้ยช่วงนี้นะโอ้ลมทุกคนเอ้ยลมลมแห้งๆเนี่ยลมมือมือแบบว่ามันลมให้อันใบไม้ขู่ฮะนะทุกคนความมันลมฮะนะจนออกไปนอกบัไดเหระทุกคนเอมีแดดยุ่ยยากไปฟิ้งแดดแต่ว่าออกไปมันหน่าฮะนะทุกคนมันลมหัดเดยสินะ ไม่ว่าหลมวีวีแต่ลดเวลาบางเ่อก็มาเป็นคืนวีวีบางเฮงสินะแต่มือทีแอนซักเกืบนี้คือว่ายังลมบ่าด้เห็นได้นี่นะยังทรมาได้ยุ่นนี่นะหล่มนะโอ้ขลมมาแฮงแอนก็ยุ่ันจักเกิบบ่ได้ดอกจีได้ไปซักยุ่หุ่นละในห้องน้ำหนี่ลมมันกับบ่เฮงไล่สินะเอนก็เลยวอไปซักน้ำซางก่อนหน้าสนดีน้ำก็อุ่นดีได้ทุกคนพวมาซักยู่น้ำซางนี่นะซักยุ่น้ำซางนี่สบายกันซักย่ห้องน้ำสนดีเพราะว่าเขาตักน้ำขึ้นมาบดเดียวเเเเลลยาาาาาบ่่่ดดด้้้รอออทปปิินนกกซะฟววววัแแต ก็ไว้ตักหรอกว่าน้ำซางตักขึ้นมาเนะมียเราตักขึ้นมาให้ได้หนะทุกคนเอเพอเราเห็นอ่นอนเออนหาะเกลือออกมาแลเราก็สิหูแล้วว่าแอนจิซักเกลือแล้ว,วเกกวมียเราตักขึ้นมาให้นะเราก็ตักเส้คูที่แอนไปวางไว้ให้แล้วก็อันสามลวกกระ,ะมังที่แอนใช้เกิือหันเรายานหอนหนักที่บ่ย,ยานหอดน,นะนดึงบบขึ้นห้ก็ดึงบบขึ้นได้แฮ่แอนนะพอเออนกับโเคยตักน้ำชางเจือก็มายุนี่เลนะแต่ว่าดึงขึ้นก็ดึงขึ้นยุ่แต่คันห่อเอาเพล่ะค่งเพล่ะหน่อยฮะวันนะี้เราก็ คือว่าแล้วเราย่านของแอนตักขึ้นบอลลอนเราก็เลยเอาตักมาปะไว้ให้เราก็มาเที่ยวตักให้เอีนจนเอีนซักเกือบแล้วผงก็แหละทุกคนเอ้เพราะว่าเราก็นั่งลินยูนาบานเด้นั่งลินน้ำไปตัวพี่น้องเดี๋ยวกับเข้าหันเลยตัวท่นเราย่งางเข้ามาลินน้ำสินะก็นั่นแหละทุกคนเอ้ลังจากที่อยนซักเกือบเลวแล้วแอนก็จะมาต้กเครื่องเด้อมานี่เพราะว่าแอนปั้นเครื่องปะไว้ยมพันได้ต้กดิสินี่นะทุกคนเบื้องเนี้เมื่อกี้นี่นะความลมนะลมพัดกองแอนลมเด้หะนะจากแหง,งบ่แหงบูค่าต่างกองจววโลกะนนนนัั่่่ลลลททุกกกกคคหงงจาีตเรืออแแ้ว็จะ,จะพาทุกคนไปเบงตน นะเขาจะเฮ็ดอันเอาแก่นไปเฮ็ดน้ำมันฮะเลนี่แหละทุกคนมันจะเป็นต้นแบบนม่มี่แหละทุกคนแบบพี่แอนท่าให้เบิรงหัะนะเพราะว่าเขาะดูหน้าเลยดิเขาจะเริ่มปลูกเขาจะกระปุ๊กแต่ด,ดนแล้วล่ะเพราะว่าตน้นใหญ่เติบแล้วดิเพราะว่ายุพีเมกา้าหน้าได้เป็นเดือนปลายเกือบซองเดือนแล้วดินี่นะบ่อนนี่นะเขาจะปะลูกไล่ไล่ทุกคนเลยเขาจะว่านใช่เลยได้ฮะนนะทุกคนมันจะเป็นหงหน้าได้ฮะนนะทุกคนบ่อนที่เขาจะว่านใช่หันฮะนะ ขเขาเจ้าเกี่ยวเขาออกแล้วแล้เขาเจ้าก็เอาอกแก่นอันนี้เลยมาว่านใช่นะคนจีนกเ็เฮ็ดหน้าคือกันได้ทุกคนเพราะว่าผู้ใดมีหน้าเขาเจ้ากเ็เฮ็ดใช่นะหลังจากที่ขเขาเจ้าเกี่ยวเขาออกแล้วแลเขาเจ้าก็เอาต้นอันนี้เลยมาว่านใช่เลยแม่ว่าดินทันบุปปาให้วางเลยนะ้าเบื้องตอนมาต้ในใหญ่ตอนออกดอกเด้อทุกคนแอดจีไปท่ายให้เบื้องโคตรงามเลยนั่นแหละทุกคนหลังจากที่กลับมาเหินแล้วแล่วเองก็จะมาห้ากินเ้านซวยแบบนี้นะ